รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์แนวเล่าเรื่องวิทยุกระจายเสียงครับ วันนี้เสนอเรื่อง ห้อง 402 หอพักมรณะกลางกรุง ใครอยู่ตรงนั้น ย้อนกลับไปในปี 2547 หอพักแห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง 53 เป็นตึกสูง 5 ชั้น ห้องละประมาณ 18 ตารางเมตร มีคนเข้าพักเกือบเต็มทุกห้อง ยกเว้นห้องเดียวคือ ห้อง 402 เดิมทีห้องนี้มีนักศึกษาหญิงที่ชื่อน้องแป้งเข้าพัก เธอเป็นเด็กปีหนึ่งคณะบัญชี มหาวิทยาลัยชื่อดังในย่านนั้น เธอขออยู่คนเดียว เพราะต้องการสมาธิการอ่านหนังสือ แต่หลังจากที่เธอย้ายเข้าไปได้เพียง3 เดือน เจ้าของห้องก็พบว่าเธอหายตัวไป ไม่มีใครติดต่อได้ โทรศัพท์ปิด และประตูห้องล็อกจากข้างใน ตอนแรกไม่มีใครสงสัย แต่เมื่อกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้อง จึงแจ้งตำรวจให้มางัดประตูเข้าไป สิ่งที่พบก็คือทำให้ทุกคนต้องช็อก ในห้อง 402 ศพของน้องแป้งนอนอยู่บนเตียง สภาพเน่าเปื่อยจนจำแทบไม่ได้ ข้างตัวมีสมุดโน้ตว่างเปิดอยู่ มีข้อความเขียนว่า อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว หนูกลัว บนฝ้าเพดานมีรอยมือคล้ายพยายามจะปีนขึ้นไป และที่แปลกมากก็คือ ไฟในห้องยังเปิดอยู่แม้ผ่านไปหลายวัน หลังจากจัดการเรื่องศพ เจ้าของหอก็รีบล้างห้องและเปิดให้เช่าใหม่ แต่ไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน3 วัน คนที่เข้าพักในห้อง 402 หลังจากนั้นล้วนมีประสบการณ์คล้ายกัน 1. ได้ยินเสียงร้องไห้ตอนตีสอง 2. เปิดไฟทิ้งไว้แต่ไฟดับเอง 3. เห็นเงาคนเดินผ่านกระจก และ 4. มักฝันว่ามีคนมานั่งปลายเตียง รายหนึ่งเล่าว่าขณะที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่ ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ แต่พอไปเปิดไม่มีใคร หลังจากนั้นเสียงก็เปลี่ยนเป็นเหมือนมีคนกระซิบว่า อยู่ด้วยกันก่อนนะ หลังจากคืนนั้นเขาย้ายออกทันที ในที่สุดเจ้าของหอตัดสินใจปิดห้อง 402 โดยล็อกกุญแจ ปิดม่านและเขียนป้ายว่าไม่ให้เช่า ห้องนี้กลายเป็นห้องเดียวในตึกที่ไม่มีคนอยู่ แต่แม้จะปิดห้องเสียงแปลกๆก็ยังเกิดขึ้น แม่บ้านที่ทำความสะอาดชั้น 4 บอกว่า เธอได้ยินเสียงรองเท้าเดินลากพื้นหน้าห้อง เสียงร้องไห้เบาๆ และมีครั้งหนึ่ง เธอเห็นเงาหญิงสาวผ่านบานกระจก แต่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ คนที่พักห้อง 403 ข้างๆ ถึงกับต้องย้ายออกหลังเจอเสียงคนท่องสูตรคูณตอนตี 3 เขาบอกว่าเสียงนั้นดังมาจากห้อง 402 เหมือนเสียงเด็กผู้หญิง แต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นความฝัน หลังจากมีเหตุการณ์สะเทือนใจ เจ้าของหอจึงเชิญพระอาจารย์จากจังหวัดลำพูน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลดปล่อยดวงวิญญาณ ท่านทำพิธีสวดในห้อง 402 เป็นเวลา2 คืน พระอาจารย์เล่าว่า ตอนเริ่มเข้าพิธี เขานั่งสมาธิในห้อง และรู้สึกเหมือนว่ามีคนยืนล้อมรอบโดยไม่เห็นตัว และมีพลังงานบางอย่างดึงเขาให้ล้ม ท่านจึงใช้น้ำมนต์สายขาวและสายสิญจน์พันรอบห้อง พร้อมเปิดเทปสวดมนต์ตลอดคืน หลังจากนั้นเสียงเงียบไปพักหนึ่ง แต่ไม่ถึง3 เดือนแม่บ้านก็ลาออก โดยให้เหตุผลว่า ทุกคืนได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ แม้เรื่องนี้จะผ่านมาหลายสิบปี แต่ห้อง 402 ยังไม่ได้ถูกรื้อ ยังคงอยู่ที่เดิม มีผ้าม่านปิดไว้และไม่มีใครใช้ บางคนเชื่อว่าวิญญาณของน้องแป้งยังไม่ไปไหน เธอยังคงอยู่ในห้องนั้น ยังคงกลัว ยังเฝ้ารอว่าใครจะมาอยู่ด้วย และใครจะฟังเสียงของเธอ ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2547 รายการคนอวดผี ตอนห้องปิดตายรามคำแหง สัมภาษณ์แม่บ้านและเจ้าของหอพัก รายการตีสิบเดย์ช่องอมรินทร์ทีวีปี 2560 หนังสือเงาใต้หอพัก โดยสันติพจน์อินทรานันท์และกระทู้พันทิพย์เคยอยู่ห้อง 403 เรื่องจริงผ่านราม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ